ผมชอบฟังเสียง เพราะทุกครั้งที่ผมได้ยินเสียง ผมจะได้เห็นเรื่องราวที่ต่างออกไป บางครั้ง เสียงจากสิ่งเล็กๆสร้างจินตนาการทำให้ผมได้เห็นสิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่น เสียงจากสถานที่ต่างๆอาจทำให้เราสัมผัสถึงเรื่องราวที่แปลกใหม่ จึงทำให้ผมเดินทางไปที่ต่างๆ เพื่อเก็บเสียง ผมได้ยินเสียงของเช้าวันใหม่ สัมผัสได้ถึงวันแห่งการเริ่มต้น สัมผัสได้ถึงความสุขที่กำลังก่อตัวขึ้น ณ ที่แห่งนี้ ผมได้ยินเสียงความหอมหวานของดอกไม้ ความรื่นรม ความเรียบง่ายอย่างประณีตที่ธรรมชาติค่อยๆถือกำเนิดขึ้นมา รวมไปถึงความน่ารักละมุนละไมของเด็กชาวดอยแห่งนี้ ผมได้ยินเสียงความอุดมสมบูรณ์จากพื้นดิน ขุนเขา ต้นไม้ แม่น้ำ ลำธาร ทำให้ผมสัมผัสได้ถึงความเขียวขจี ความชุ่มฉ่ำ รังสรรค์สิ่งแวดล้อมบริสุทธิ์งดงามยังความรื่นรมแก่สรรพชีวิต สมกับความเป็นบ้านของธรรมชาติ ผมได้ยินเสียงความชุ่มฉ่ำของสายน้ำที่ไหลผ่านหน้าผา ผมได้ยินเสียงความบริสุทธิ์ของสายน้ำที่เป็นต้นกำเนิดของชีวิต ทำให้ผมรู้สึกอลังการกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ทำให้อุปสรรคที่ผ่านมา ค่อยๆชำระล้างไปกับแม่น้ำที่ไหลผ่าน ผมได้ยินเสียงความสงบจากที่นี่ เสียงความเอื้ออาทร ความเป็นกันเอง ทำให้ผมลืมชีวิตและความวุ่นวายในเมืองใหญ่ และทำให้ผมอยากอยู่ที่นี่ตลอดไป
เดี๋ยวไปนอนเพื่อ
ผมได้ยินเสียงความเจริญงอกงามของศาสนาพุทธในล้านนา ความยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนาที่มีมาตั้งแต่อดีต ทำให้ผมซาบซึ้งในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้ผมรู้สึกเกรงขาม และศรัทธาเพิ่มมากขึ้นไปอีก ผมได้ยินเสียงประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ได้ยินเสียงความศิวิไลซ์ที่มีมานับตั้งแต่อดีต ทำให้ผมได้สัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย ทำให้ผมได้เข้าใจถึงที่มา และความสำคัญของความเป็นล้านนา ผมได้ยินเสียงอารยธรรม ได้ยินเสียงความเพลิดเพลินใจ ของท่วงท่าการฟ้อนรำ ทำให้ผมหยุดไม่ได้ที่จะมองมัน ความบันเทิงที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งไม่สามารถหาชมได้ที่ไหน ผมได้ยินเสียงเอกลักษณ์ของความเป็นล้านนา มีหลายคนถามผมว่า ผมเก็บเสียงไปทำไม ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมรู้แค่ว่า ผมอยากเก็บเสียงเหล่านี้ไว้ ก่อนที่แห่งนี้จะเปลี่ยนไป